สวัสดีครับ วันนี้จะปามาทำแก๋งหน่อนะครับผม ได้หน่อไร่มานะครับ ไปล้างไปจักไปฝานมาเรียบร้อยแล้วครับ นำมาต้มครับผม วันนี้เฮาใส่เห็ดถอบตวยนะครับ เห็ดถอบเฮาแจ้เย็นไว้นะครับ ต้มไปเมินๆ ครับ หื้อหน่อไม้จืดแล้วนะครับ ใส่น้ำยานางลงไปหน้อยนะครับ หน่อไม้จืดได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่บวบนะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาผ่อพริกแก๋งกั๋นนะครับผม มีหยังพ่องครับ พริกแก๋งหน่อสูตรตังเหนือของเฮานะครับ ก็มีพริกดิบนะครับ นำไปจี่มาแล้วนะครับ มีหอมแดงครับผม แล้วก็ใส่ชูรสครับ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูครับผม ใส่น้ำปูลงไปตวยนะครับ ใส่น้ำปลาฮ้าลงไปนะครับ เดี๋ยวรอหน่อไม้สุกสักกำนะครับ เฮาจะใส่แล้วนะครับ พริกแก๋งครับผม ใส่พริกแก๋งตอนหน่อไม้สุกแล้วนะครับ ครับผม ใส่พริกแก๋งลงไปครับ ตอนน้ำเดือดๆ นี่นะครับ หน่อไม้เฮาสุกแล้วนะครับผม บวบเฮาก็สุกแล้วนะครับ ใก้สุกแล้วนะครับ ใส่พริกลงไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับ ใส่ใบยะนาง น้ำยะนางตี้เหลือลงไปเลยครับ สีสันจะได้สวยงามนะครับผม ครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ผักทุกอย่างลงไปนะครับ ผักของเฮาก็จะมีนะครับ ผักอีตู่นะครับ ผักชะอมนะครับ แล้วก็ผักแคนะครับ สูตรของผมใส่ใบขิงป่าตวยนะครับผม ใส่ผักทุกอย่างลงไปครับ คนให้เข้ากั๋นครับผม หอมๆ เลยครับ ขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ ผักหอมแย้นะครับ หาบ่มีบ่ปะนะครับผม อื้อหือ บ่อั้นครบสูตรเลยครับ แก๋งหน่อตังเหนือของเฮานะครับ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูนะครับ อื้อหือ เข้ากั๋นมากครับผม ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วปด อื้อหือ แก๋งหน่อใส่เห็ดถอบครับ ปิดแก๊สครับผม มาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แก๋งหน่อไร่นะครับผม ใส่เห็ดถอบเห็ดเผาะนะครับ เห็ดถอบเฮาแจ้เย็นไว้นะครับผม อื้อหือ ลองจิ้มดูครับ อื้อหือ ได้รสชาติเหมือนเดิมครับผม สุดยอดแหมแล้วครับ แก๋งหน่อไร่ ใส่เห็ดถอบนะครับ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูนะครับ แก๋งแบบตังเหนือของเฮานะครับ มาเลยครับ มากิ๋นด้วยกั๋น ลำๆ ครับผม